สำหรับเมนูวันนี้ค่ะต้องบอกว่าไม่มีชื่อเมนูนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องเลือกค่ะ เล่นเป็นเกมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะ วันนี้ค่ะหน่อยก็มาพร้อมกับเกมสนุกสนุกนะคะ มาฝากกันค่ะเนาะที่ผ่านมานะคะเราก็จะได้มาแบบแนะนำเมนูนะคะต่างๆค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ค่ะหน่อยก็เลยมาเพิ่มสีสันให้กับเมนูของเรานะคะสำหรับเมนูวันนี้ค่ะต้องบอกว่าไม่มีชื่อเมนูนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องเลือกค่ะ เล่นเป็นเกมนะคะ จะให้จับฉลากค่ะ นี่เลยหน่อยได้ทำฉลากมาอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นชื่อของวัตถุดิบทุกๆอย่างเลยนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะสังเกตดูว่าวิเยอะมากนะคะโหมีเป็นสิบอย่างเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะนำวัตถุดิบพวกนี้ละค่ะ มาผสมกันนะคะ รวมกันค่ะ แล้วรสชาติจะเป็นแบบไหนเราจะต้องมาลุ้นกันนะคะ เอาจริงๆค่ะ รสชาติเนี่ยคือหน่อยไม่รู้นะว่ามันออกมาเป็นแบบไหน เพราะว่าเราก็จะมาทำพร้อมกันนะคะ หน่อยก็จะให้ตัวหน่อยเองเนี่ยกับพี่เล็กนะคะ เขาเป็นคนจับฉลากเนาะ เราจะกำหนดนะคะว่าให้เกมเนี้ยค่ะ จับฉลากขึ้นมาสี่ใบนะคะ ได้วัตถุดิบตัวไหนเราจะปั่นรวมกันค่ะ รสชาติจะว้าวหรือจะอีนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวหน่อยก็ขอทำเป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนก็แล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า ถ้าหากว่านำมารวมกันแล้วเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวหน่อยขอจับฉลากก่อนก็แล้วกันค่ะ เริ่มต้น เรื่องวัตถุดิบนะคะ หน่อยก็ใช้วัตถุดิบค่ะ ที่เป็นผลไม้สดนะคะ แล้วก็ของที่มีอยู่ในร้านทั้งหมดเลยค่ะนำมาใช้นะคะ แล้วก็นำมาปั่นรวมกันเนาะถือว่าเป็นแก้วที่แบบลุ้นระทึกมากเลยสำหรับหน่อย เพราะว่าหน่อยเองเนี่ยตื่นเต้นมากนะคะ เดี๋ยวขอจับฉลากขึ้นมาก่อนเนาะอ่าอ่ะพี่เล็กเดี๋ยว เอาอย่างนี้ดีกว่า ตื่นเต้นเอง ให้พี่เล็กมาจับก่อน <laughs> พี่เล็กมาจับก่อน ขอมาก่อนหนึ่งใบ อ่ะหนึ่งใบ อ่ะ ใบที่สองค่ะ อันนี้ใบแรก
เดี๋ยวค่อยเปิดดูทีเดียวนะอ่าใบที่สอง
ใช่อ่ะ อันนี้ใบที่สองนะคะ ใบที่สอง
แล้วก็ใบที่สามอะไรเนาะติ๊กตักติ๊กตัก
อ่ะ อันนี้ใบที่สาม
ใบที่สามใบที่สี่โอมเพียงอ่ะโอเค
โอเคอันนี้ใบที่สี่นะคะมา
อ่ะเปิดไป อ่า ทีละคน
เดี๋ยวขอเปิดของพี่เล็กก่อนแล้วกันนะคะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาพวกนี้ค่ะ กลับไปเหมือนเดิมนะคะ
แทนแทน
มะนาวค่ะ
โอ้โหเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้วของเปรี้ยวอ่ะ
<laughs> มะนาวนะคะ หน่อยจะเอามะนาวค่ะ มาวางไว้เลยหนึ่งลูก นี่ อ่า ใบต่อไป
อย่าบอกนะว่ามะนาวอีก
สตรอเบอรี่เอ้ยทำไมมันดูแลแบบ
สตรอเบอรี่ดูดีดูดีดูดี
ดูดีอ่ะเอออันนี้สตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่หน่อยขออนุญาตใช้เป็นของแช่แข็งนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราเอาสตรอเบอรี่สดมาทำแบบมันค่อนข้างราคาสูงด้วยนะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายส้ม
ว้า วอ่ะฮะ ว้าวอร่อยเนอะ
เอ้ย <laughs> ทำไมได้แต่ของโอเคอะ
ดูดี สุดท้ายแล้วสุดท้ายอะไรเอ่ย
<laughs> ทำไมได้แต่ของโอเค เออ
อย่าบอกนะเป็นแครอท
น้ำมะนาวหวานว่ะ
ว้าว
เออ
ทุกคนแค่เห็นวัตถุดิบก็อร่อยแล้ว
ใช่พี่เล็กอยู่หลังกล้องพี่เล็กบอกว่าเห็นวัตถุดิบก็ มันมันอร่อยแล้วอ่ะทุกคน <laughs> เนาะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาทำของพี่เล็กนะคะไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหน่อยจะค่อยมาจับอีกทีหนึ่งนะคะอีกหนึ่งแก้วนะคะขอพับใส่กลับเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยมันจะต้องแบบมีครบเท่าเดิมนะคะแต่ถ้าเกิดว่าหน่อยจับแล้วได้เหมือนของพี่เล็กเลยหน่อยจะจับใหม่นะคะได้ได้แบบทุกอย่างนะเหมือนของพี่เล็กเลยหน่อยจะจับใหม่นะคะ
พับใส่ เหมือนเดิม วนๆกันไป
เดี๋ยวมาเรามาทำแก้วนี้ส่วนแก้วนี้นะคะหน่อยก็ขอเพิ่มเติมนะคะไปอย่างอย่างนั้นก็คือตัวไซรัปนะคะอยากจะใช้ไซรัปเป็นตัวช่วยด้วยนะคะก็ไซรัปที่จริงแล้วค่ะหน่อยจะใช้ทุกเมนูอยู่แล้วแหละนะคะเพื่อเพิ่มความหวานเนาะอ่ะโอเคหน่อยก็จะ แบ่งสตรอเบอรี่นะคะใส่ตัวโถก่อนเลยขอเลือกสตรอเบอรี่ก่อนแล้วกันนะคะสตรอเบอรี่นะคะหน่อยก็จะเลือกมาประมาณสักห้าลูกค่ะเพราะว่าลูกใหญ่นะคะ อ่าหนึ่งสองสาม สี่ห้านะคะโอเค แล้วก็ตามด้วยส้มนะคะตัวส้มจะแกะลงไปเลยค่ะหนึ่งผลนะคะหนึ่งลูกเราจะเอาแบบกากใยอาหารครบถ้วนนะคะเราจะมาแบบไม่เฟกเลยก็แล้วกัน
เม็ดมดกินให้หมด
<laughs> เม็ดเดี๋ยวเอาออกให้
ปั่นไปนั่นแหละกินให้หมด
<laughs> เม็ดเดี๋ยวเอาออกให้นะ
เมนูเพื่อสุขภาพ
ใช่หรือเปล่าน้ำเชื่อมเต็มเลย
เฮ้ยสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากไหมเจ้า
ใช่สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากนะคะเดี๋ยวหน่อยขอแบบควานเม็ดออกด้วยนะ
มันลุ่มเลย เดี๋ยวปั่นให้พี่เล็กกินให้เอาหมดทั้งเม็ดทั้งยากักใยอะไรเอาให้หมดเลย
อ่า <laughs> บอกว่าแล้วทำไมไม่คั้นเป็นน้ำมาคะเดี๋ยวมันจะดีเกินไปค่ะแค่วัตถุดิบทุกอย่างก็ดีหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวได้กินเนื้อส้มด้วยไง
เออ ใช่เราจะต้อง ได้ทุกอย่าง ต่อไปก็จะเป็นแบบน้ำมะนาวหวานนะคะหน่อยขอใส่ไปหนึ่งออนก็แล้วกันนะคะตัวนี้เป็นน้ำมะนาวหวานที่ทำมาจากน้ำมะนาวสดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาผสมน้ำเชื่อมอยู่แล้วนะคะ อ่า หนึ่งออนค่ะปึ๊บแล้วก็มะนาวค่ะเดี๋ยวเราบีบไปไปเลยค่ะลูกหนึ่งนะคะรับรองแน่นอน <laughs> เปรี้ยวอันเนี้ยสตรอเบอรี่ก็เปรี้ยว ส้มก็จะมีความเปรี้ยวๆอยู่แล้วมะนาวอีกมะนาวหวานอีกอันนี้หน่อยคิดว่าน่าจะแบบอมเปรี้ยวอมหวานแต่จะเปรี้ยวนำนะคะ
ส้ม เออ
นะ
ลืมนึกไปได้แต่ของเปรี้ยวส้มก็เปรี้ยวสตอก็เปรี้ยวมะนาวก็เปรี้ยวแถมมะนาวอีกโอ้
ใช่ เปรี้ยวแน่นอน <laughs> เปรี้ยวแน่นอน
มะนาวสองมะนาวเลย
อันเนี้ยหน่อยคิดว่าน่าจะเปรี้ยวนะเออ
เดี๋ยวเปรี้ยวอร่อยก็ได้เธอ
เนี่ยเข้าข้างตัวเอง
ต้องอร่อยแน่เลย ลงแล้วว้าว
แล้วน้ำเยอะด้วยนะมะนาว
แล้วล่อมะนาวลูกใหญ่ให้เราเลยนะเธอ เธอแกล้งเราแล้วแหละเอาพอแล้ว
ยังไม่หมดลูกเลยต้องลูกหนึ่ง นะ
อีจัดแน่เลย
ต้องลูกหนึ่งนะ เอาตามแผนของเรานะคะ แต่แผนที่มันไม่ได้อยู่ในแผนนะ
โอ้ดีจัง
อันนี้จะเป็นความแข่งขันกันนะ ว่าหน่อยกับพี่เล็กที่เลือกวัตถุดิบออกมาเนี่ย ใครจะอร่อยกว่ากันนะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวหน่อยจะให้น้องในออฟฟิศอะค่ะ ขึ้นมาชิมด้วยนะคะ จะมีคนตัดสินใจค่ะ ประมาณสี่คนนะคะ เนาะ รวมพวกเราด้วย
จ้า
สามคนใช่ไหมอ่า
เป็นห้า
รวมพวกเราด้วยนะคะ ขอแบบเป็นกลางๆนะ พวกเรานี่น่าจะแบบ ไม่ค่อยกลางกันสักเท่าไหร่
ของฉันก็ต้องอร่อยสิของเธอก็ต้องอร่อยสิ
อ่ะ น้ำเชื่อมนะคะ สองออนค่ะ อืม
เอาละทีนี้ไม่เปรี้ยวแล้วแหละ จะเริ่มหวานแล้ว
อ่าจะให้ตัดเปรี้ยวให้ไง ที่จริงแล้วน้ำเชื่อมใส่อยู่แล้วนะ น้ำเชื่อม อ่ะ น้ำแข็งค่ะ หนึ่งแก้ว มา อันนี้ท่องมนต์ใส่คาถาให้อร่อยหรือเปล่าเนี่ยน้ำแข็งแก้วเนี้ย
โอนเพียงไปละอ่า
นะ เห็นพี่เล็กกุมบัมบุมบัมอยู่หลังกล้อง เออ จะอีจือหรือจะว้าว ไปดูกัน มา ขอดูสีก่อน เฮ้ย สีดูดี นะ พี่เล็กทำอย่างเงี้ย มันต้องอร่อย มันต้องอร่อย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอพี่เล็กเอาโถอีกใบให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะคะ เฮ้ย แต่สีดูดีมากอะ เพราะว่ามันมีสตรอเบอรี่ไปไง สีเลยดูดีมากนะ อยากชิมแล้วอ่ะ
มันรู้มาว่าใครว้าวน่ากินจัง
อืม ทำไมดูดีอ่ะ
คนหน้าตาดีจับก็เป็นอย่างนี้เลย
ทำไมดูดีอ่ะ
ว้าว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 
ทำไมสีออกมาว้าวเลยอ่ะ
พี่ป่าจ้าทับหน้าด้วยสตรอเบอรี่สักลูกนึงก็ดีนะ
ฮะ ทำไมสีออกมาดูโอเคเลยอ่ะ ตามคำเรียกร้อง
ตัวนี้ไปเลย โอเคแปะข้างบนเลยโอเคโอ้ปิดฝา
อ่ะ
นี่ถ้าจับได้แครอทด้วยนะเขาจะแดงไปเลยอ่ะส้มอมส้มอ่าผ่านไป
เรียบร้อยละนะคะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
โอเค
อันนี้แก้วแรกนะคะ แก้วนี้เป็นของพี่เล็กนะคะ หน่อยจะยังไม่ชิมนะ เดี๋ยวหน่อยขออนุญาตไปจับก่อนกันแล้วกันนะคะ
อ่ะทำอีกแก้วหนึ่งเนาะ
เนาะ ใช่ ขออนุญาตจับนะคะ แล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะคะ วนเองจับเอง
เอาวางหนึ่ง
อ่ะ หนึ่ง
เงยหน้าขึ้นจะดู <laughs> เหมือนเห็น
มันมองไม่เห็น
เร็วๆเขาอยากชิมแย่แล้ว
สอง นี่กี่แผ่น แผ่นเดียว
สาม
สี่อ่ะ
สี่อ้าว มาดูกันทุกคน
นะคะ อ่ะ นะคะ นมสดค่ะ
โอ้
อ่า
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย นมสดมาอันแรกปุ๊บนมแน่นอน
ได้กินนมแล้วนม
แตงโมค่ะ
แตงโม นมสดแตงโม อมเปรี้ยวอมหวานได้อยู่ ลองมะนาวนะ
แค่
เราชอบผักซะด้วย
เริ่มท้อแล้ว จับเองเริ่มท้อแล้วนะ
เป็นสับปะรดก็ได้
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่โอ้ยังมี
สตรอเบอรี่มาช่วย
โอเค
ได้สตรอเบอรี่มาถือว่ายังรู้สึกดีใจใช่
เอาหยิบของมาวางด้วยหยิบของ
อ่ะ อันนี้นะคะ
อะไรนะเออไม่เป็นไรวางก่อน
<coughs> แล้วก็นมสดค่ะ นมสดขอนมสดในตู้เย็นหน่อย อ่า แล้วก็แครอทนะแครอทก็คือเดี๋ยว
แล้วก็ แครอท
อ่ะ อยู่ในนี้
วางก่อน
ปึ๊บ นะคะ โอเค
แตงโมแครอทสตรอเบอรี่นมสดเนาะ
ใช่ มันดูน่าอร่อยอยู่นะ เอาจริงๆก็ไม่ได้แย่
อืมเข้าข้างตัวเอง
ปลอบใจตัวเอง ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่แบบเสียงอ่อยๆ
อาจจะอร่อยก็ได้
<laughs> ไม่ได้แย่เท่าไหร่เนาะ สีมันโอเคอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวขอแบ่งตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ เพื่อเตรียมวัตถุดิบเนาะ โอเค
โอเค
อ่า โอเคนะคะ
ได้แล้ว
ได้ละนะ เดี๋ยวเราก็เตรียมใส่เลยนะคะ ทีนี้ค่ะ แครอทนะคะ หน่อยเตรียมไว้แล้วนะ ก็ประมาณสัก ท่อนหนึ่งอะค่ะ เวลาเราแบ่งแครอทสามอย่าง เอ่อ สามท่อนเนาะ อันนี้ก็คือท่อนเดียวนะคะ ปึ๊บ อ่ะ แครอทนำทางเลย ชืบ แตงโมค่ะ มีแต่ของหวานอันเนี้ย ไม่มีของเปรี้ยวเลย นะ
อืม
ไม่มีของเปรี้ยวเลย นมสดอีกต่างหาก สตรอเบอรี่อีกต่างหาก
เพื่อสุขภาพ
อื้อหือ
ผลไม้เพื่อสุขภาพจ้า
จึ้งไปเลยแก้วเนี้ย
ผลไม้ล้วน
อือ อ่ะ สตรอเบอรี่ เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนมสดค่ะ นมสดจะจะใส่สักสอง สองออนพอนะคะ เพราะว่าน้ำแตงโมก็เยอะแล้วนะ อ่า ขอสองออนพอนะคะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่บอกว่าขอใส่น้ำเชื่อมด้วยแล้วกันนะคะ เท่าๆกับพี่เล็กนะ สองออน ไม่มีน้ำเชื่อมไม่น่าจะมีชีวิตรอด <laughs> ทั้งสองแก้วเลย <laughs> อ่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ น้ำแข็งขอไม่ต้องเต็มแก้วค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบของเราค่อนข้างที่จะเป็นผลไม้ซะส่วนใหญ่
นะเหลือทิ้งไป
นะ ไม่ได้สิ เต็มแก้วเลยนะ
จะละลายไม่เป็นไรนะ
ใช่ใช่ เต็มแก้วเลย
เพราะว่าแตงโมก็ละลายอยู่แล้ว
ใช่ อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็ปั่นนะคะ ปึ๊บ โอเค มา เอาจริงๆ ใจอะไปทางแก้วแรกแล้วแหละนะเออ ใจอะไป
โอ้ยสีสวยอยู่น่ากินมากมันแดงแตงโมอ่ะ
เออ
โอเคเลยเก็บไปเก็บไปเก็บไปอ่าปิดฝา
ใจอะไปทางแตงโมแล้วเอ้ยใจไปทางแก้วแรกแล้วเพราะแก้วแรกแบบ
โอเค
ค่อนข้างน่าจะ smooth กว่านะแต่ว่าไม่ไอก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกกระโถ
นี่มันใส่นม เออเอ้ยนี่ใส่นมมาด้วยสิมันจะนี่แตงโม่อ่ะอ่า
อา สีถือว่า สูสี เอาจริงสีถือว่าสูสีนะกินกันไม่ลงในเรื่องของสีอ่าเราต้องมีลุ้นค่ะทุกอย่างเราต้องมีหวังแก้วนี้เป็นแก้วของหน่อยแก้วนี้เป็นแก้วของพี่เล็กนะคะเดี๋ยวเราจะไม่บอกน้องๆนะเพราะตอนนี้พี่เล็กค่ะโทรหาน้องในออฟฟิศแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้น้องๆค่ะเป็นคนที่ชิมก่อนแล้วพวกเราอ่ะจะชิมทีหลังนะคะหน่อยกับพี่เล็กจะชิมทีหลังนะคะให้คะแนนความการตัดสินใจก่อนเนาะอ่านะคะว่าแก้วไหนนะ อ่าสองแก้วเนี้ยไม่บอกนะว่าของใครแต่ว่าเป็นการจับฉลากแล้วก็เดามามีผลไม้สี่ชนิดปั่นรวมกัน
อืม
เออแต่ว่า จะให้รู้ว่าแก้วไหนอร่อยตัดสินใจเอาแก้วแรกก่อน
ชิมจ้า
อ่า
ยังไงก็ไม่รู้
อันนี้เลยปะ
ไม่ได
ต้องทายต้อ้งทายผลไม้เหรอ
อ่าใช่
อืมดูไปเลยอ่าแก้วที่หนึ่งแก้วที่
ไม่ทำหน้างั้น
อ่าอย่าไปเอาแก้วโดน
มันจะมีว้าวกับมีอีอย่างเงี้ยอ่าไม่รู้ว่าจะ
มีว้าวกับมีอี
ไอ้ไอ้ยังเดาเลย
ว้าวทั้งคู่หรือว่าอีทั้งคู่
เอาดูด
อ่าไม่รู้ว่าไหนว้าวไม่รู้ว่าไหนอีแล้วเอา อ่า
เก็บไว้ละใจอ่า
อ่าเก็บไว้ในใจมา
เอาไป
มาก่อนอ่า
อ่าพี่เด่นไปไปเลยไปเลย
พี่เด็ดมา
เก็บไว้ก่อนเลย
นิดนึง
เห็นหน้าก็น่าจะรู้แล้วล่ะ
อ่า อ่า
โอ้โห
ดูก็รู้แล้วอ่ะ
แก้วนี้ได้อีกเมื่อกี้เนี่ย
เมลอน เมลอนเมลอนเลย
อ่า
รู้เรื่อง
ชื่นใจ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หนูชอบ
เห็นไหม
อ่าหนูชอบอ่าบอกแล้วอะไรมันก็ไม่แน่นอน
เออ อะไรมันก็ไม่แน่นอนไงมันเป็นอะไรว้าว
ใช่ อ่า
อันนี้มะนาว
แก้วนี้
ๆหลอด
อ่าแก้วที่สอง
อ่าแก้วที่สอง
อ่า
ไม่มีหลอดอ่ะ
อย่าง
ชอบหมดเลยกินได้
มันผลไม้แบบคือผลไม้ทุกอย่างอะมันมันคือ
แต่เอาแก้ว
แต่อันนี้เหม็นเขียวนิดนึงอ่ะ
อะไร
เอาแก้วที่ชอบที่สุด
เออเก็บไว้อุบไว้อุบไว้อ่ะ
อ่าเก็บไว้อุบไว้อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ๋อแก้วนั้น
อ่ะเอาที่เราชอบมันคือมันผลไม้ทั้งหมดเลย
แก้วแรก เป็นเพราะสงสัยเราไม่ชอบกินเปรี้ยว
อ่ะหน่อยนี่
เออเหรอใช่ไหม
เดี๋ยวแม่ต้องชิมด้วยจำได้
อ่ะ
อร่อยใช้สตอมปั่นเหรอวันนี้
เอาไงพี่เด็ดชิมนานจังเดี๋ยวหมดฉันไม่ได้ชิมมาเนี่ย ผลไม้เพื่อสุขภาพทั้งนั้นแหละอืม
เออ
เอ๊ะน่าจะดี
มา
เอ๊ะ
คืนคืนคืนเขา
เอาคืนคืนไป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 เดี๋ยวจะชิมมั่งแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวจะมาตัดสินใจกันนะว่าแก้วไหน แก้วหนึ่งหรือแก้วสอง อันนี้แก้วสองนะ แก้วที่สอง อันนี้แก้วแรก
อืม
โอ้ย แล้วทั้งเอา
อันนี้แก้วที่สอง
อ่ะ เดี๋ยวขอชิมด้วย
ที่ถ่ายรูป
อ่ะมากูหยดแล้ว
อืม
หมดแล้วหยดแล้ว
โอเคนะอันนี้ก็เราสองคนต้องตัดสินใจกลางๆ เราต้องไม่แบ่งพวกกัน อ่า
ก็คือรวมๆจะขอพูดตรงนี้
อันนี้ อ่ะ
ก็คือรวมๆแล้วสองแก้วเนี้ยมันอร่อยพอกันเลย
อร่อยคนละแบบ
มันไม่ได้ว่าใช่มันอร่อยคนละแบบยังอยู่ที่ผลไม้ที่เราเลือกมันก็
เออคนละแบบ อร่อยคนละแบบ
อมเปรี้ยวอมหวานอันนี้มันก็จะออกมีความมันๆหน่อยๆหนึ่งประมาณเนี้ยก็คือมันกลมกล่อมอร่อยทั้งสองแก้วเลยอ่ะ
อ่า อ่า โอเค ไอตัดสินใจก่อน
อ่า
ไม่ชอบ
เอา เอาน้องยะน้องยะชอบแก้วไหน แก้วหนึ่ง
แก้ว
แก้วสอง
แก้วที่มีหลอด
แก้วที่สองอ่า
อ่า
คะแนนหนึ่งคะแนน อ่ะ น้องเจนชอบแก้วไหน
ชอบอันแดงสดน่ะอันนั้นน่ะอ่ะ
อันนี้อ่า หนึ่งเท่าพี่ดีด
อ่าหนึ่งเท่าอ่ะพี่ดิด
พี่ดีดชอบแก้วไหน
ชอบแก้วไหนที่ชอบที่สุดที่ใจชอบ
พี่ดิคนตัดสิน
อ่ะ แก้วนี้
แก้วแรก
อ่า อันนี้
อ่ะ
เออ
สอง
เออ
พี่เล็กชอบแก้วไหน
ถามว่าชอบแก้วไหนมันใจกลางๆคือชอบทั้งสองแก้วเลยคือมันอร่อยเหมือนกัน
ให้เลือก เอาเลือกที่ชอบที่สุด
ให้เลือกให้เลือก แก้วหนึ่งอ่ะ
แก้วหนึ่งสาม อันนี้ตัดสินใจได้แล้ว
เออ
เพราะว่าตัวหน่อยเองก็ชอบแก้วนี้
เออ
อืม
เออมัน
สี่นะ อ่ะ แก้วนี้เป็นแก้วของพี่เล็กนะคะ ที่จับฉลากมาได้พี่เล็กชนะนะ
จับมามั่วๆเออ
ไม่มีรางวัลให้นะ เออ
เอาไอ
แก้วแรกก็
นะคะ
โฟนไปหนึ่งกล่อง
จะมีสตรอเบอรี่
ใช่ แก้วแรกมีมะนาว มีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
แล้วก็
ส้ม
มีส้มหนึ่งลูก แล้วก็น้ำมะนาวหวาน
อืม แค่นั้นแหละ
อันนี้มีแครอท มีแตงโม มีนมสด
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
แตงโมนมสดแล้วก็
นะ อ่า ใช่
อะไรวะเออ
มีสตรอเบอรี่ มีแตงโมมีนมสด
แครอท
มีแครอท
เออใช่
ถึงว่าดิมันเหม็นแบบเขียวๆ
มันเลยเหม็นเขียว
แครอท
อืม
ใช่ไหมเออ
เออแต่มันไม่ได้ว่าเขียวมากมันก็อร่อยอ่ะเออ
อืม
แต่หนูชอบอันเนี้ยมันผลไม้ดี
อันนั้นเป็นสตรอเบอรี่ทั้งส้มทั้งอะไร
อ่ะโอเค สรุปแล้วเกมนี้พี่เล็กชนะไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแก้แค้นในเกมต่อไปเนาะ เกมใหม่นะคะ
เออ โอเค
เดี๋ยวค่อยไปวอร์มมือใหม่ในการจับฉลากนะ มือ พอตอนที่เห็นบอกแตงโมปุ๊บ แครอทปุ๊บ อื
อืม
ม
แต่มันก็อร่อยนะอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยนะพูดถึงมันไม่ได้นี่อืม
อืม มัน มันแปลกๆไง มันแปลกๆ
นมด้วย
ใช่ไหม เออ โอเคนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็สนุกสนานนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดถูกใจด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ อยากให้หน่อยมาเล่นเกมสนุกๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะ อยากให้หน่อยมาเล่นเกมแบบไหน เล่นเกมอะไรนะคะ ให้มามีส่วนร่วมกันนะคะ สามารถแชร์ความคิดเห็นได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย